ระหว่างการเล้าโลมกับสอดใส่แบบไหนสำคัญกว่ากัน คือขั้นตอนไหนสำคัญกว่ากันค่ะ
ขั้นตอนไหนสำคัญกว่ากันเอาจริงๆก็คือต้องบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงมีความแตกต่างกันค่ะก็คือถ้าเกิดว่าอย่างผู้ชายนะ อาจจะไม่ต้องเล้าโลมแค่มีอารมณ์ปุ๊บจู่แข็งขึ้นสอดใส่ได้เลยอันนี้คือเป็นอันนี้คุณผู้ชายจะเป็นนะคะส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยเราจะต้องมีการที่จะต้องมีการเล้าโลมก่อนเราต้องถูกเล้าโลมก่อนนะแล้วก็ทำให้มีเขาเรียกว่า
อา ค่ะ
มีฮอร์โมนนะคะมี
อืม
แบบการหลั่งฮอร์โมนออกมาเนาะแล้วก็ทำให้มีการเตรียมนะคะตรงบริเวณช่องคลอดของเราค่ะให้มีในเรื่องของพวกน้ำหล่อลื่นต่างๆนะคะเตรียมพร้อมกับการขยายที่จะสอดใส่ที่จะรองรับการสอดใส่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเล้าโลมของผู้หญิงอะค่ะสำคัญนะคะซึ่งถามว่าระยะเวลาเท่าไหร่ล่ะอะต้องทำเท่าไหร่ล่ะคุณหมอ5นาที10นาทีหรือเท่าไหร่
ค่ะ อา
มันก็แล้วแต่คนเลยอะในช่วงแรกๆหมายถึงว่าในช่วงเราแบบวัยรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่ต้องนานเนาะเราก็พร้อมแล้วที่จะสอดใส่ซึ่งผู้หญิงแต่ละคนก็จะรู้ค่ะว่า
อืม
เราพร้อมหรือยังร่างกายเราพร้อมหรือยังนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่พร้อมแล้วมีการสอดใส่ขึ้นมาอันนั้นเจ็บแน่นอนแล้วเมื่อไหร่ที่เจ็บเราก็จะไม่อยากจะมีเซ็กส์อีกเพราะมันเจ็บไงเพราะว่ามันยังแห้งอยู่อย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็
ค่ะ อา
ลองถามคู่ของเราดูค่ะว่าเหมือนแบบเราดูก็ได้แหละว่าโอเคพร้อมที่จะสอดใส่ไหมนะคะถ้าพร้อมเนี่ยทุกอย่างมันจะ smooth มันจะสอดใส่ได้ง่ายไม่เจ็บมีน้ำหล่อลื่นที่เพียงพอไม่เจ็บทั้งคู่เลยนะคะเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่พร้อมก็จะเจ็บค่ะแล้วก็จะมีปัญหาตามมาว่าแบบไม่อยากสอดใส่อีกแล้วไม่อยากมีเซ็กอีกแล้วเพราะว่าเจ็บอย่างนี้ได้เนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ <chuckles>
อันดับแรกของผู้หญิงนะคะก็คือเล้าโลมเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าเราเตรียมทุกอย่างมาดีอะ
อา ค่ะ
ถ้าเราเตรียมทุกอย่างมาดีเตรียมพร้อมอ่ะ
เนาะ ค่ะ
หลังจากนั้นทุกอย่างมันจะโอเคมันจะโฟลว์ดีมากนะคะอันนี้ก็ต้องรอนิดนึงนะแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายบางคนไม่รอไง
อา
แบบว่าพร้อมแล้วสอดใส่เลยเจ็บแล้วก็มีคนที่เหมือนมีแผล
ค่ะ
ตามมาอย่างเงี้ยค่ะจากการเสียดสีแล้วมันก็ทำให้เกิดเจ็บเนาะบางทีมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาก็จะไม่อยากมีอีกแล้วอะเพราะว่ามันเจ็บมันฝังใจมันเจ็บบางคนเจ็บมากเลยนะเจ็บแบบเป็นแผลเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะหายเนาะก็เป็นอาทิตย์เลยแล้วพอแบบพอจะมีอีกอย่างเงี้ยก็กลัวแล้วไงว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหมนะคะ
เออมันฝังใจอะอืม ค่ะ อืม
ก็จะไม่อยากมีแล้วก็จะเกิดเป็นปัญหาเรื้อรังตามมาเนาะเพราะฉะนั้นก็ แนะนำค่ะว่าก็ต้องเล้าโลมก่อนนะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร